พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน ภัตตาหารถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิต ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพรขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักไทยแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัฐิติกาล His Majesty King มหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว is graciously devout to offer food to monks, administrators, lecturers, staff, and the students of MCU Wang Noi District, Ayutthaya Province, from the 21st November 2021 up to the present. Humbly rejoice in the royal merit with the grateful feeling in the incomparable royal grace, and humbly wish His Majesty the King's a great protections of the Triple Gem and uncountable fruits of alms. May His Majesty the Kings ever prosper with the four glorious blessings, be esteemed and revered for the Kingdom of Thailand. Long live His Majesty the King. วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพ ที่มาถวายภัตตาหารแด่ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และ พระนิสิตของมหาจุฬารวมทั้งพระสงฆ์ที่เข้ารับอบรมพระธรรมทูต สายต่างประเทศ โดยเสด็จพระราชกุศลประกอบด้วย คณะที่หนึ่งเป็นคณะของคุณทยานันท์เศรษฐารุ่งโรจน์ วันนี้คุณทยานันท์เศรษฐารุ่งโรจน์พร้อมด้วยญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชนได้มาถวายภัตตาหาร เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครอบครัวหน้าที่การงานวันนี้นำภัตตาหารขาวหวานมาร่วมสมทบ เป็นแกงเลียงผักบุ้ง ผัดพริกแกงขนมกล้วยและขนมตาลผลไม้เป็นส้มเขียวหวานขออนุโมทนาบุญ คณะที่สองเป็นคณะของพระมหาเสรีชนนริสโรผู้อำนวยการส่วนงานบริหาร สถาบันวิจัยพุทธศาสตร์วันนี้ท่านพระมหาเสรีชนนริสโรได้ บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน 7,000 บาทเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลถวาย พระครูโสพลพุทธิศาสตร์เชี่ยวชิตินทริโยอดีตรอง อธิการบดีฝ่ายประชาสัมพันธ์และเผยแผ่ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่าน นอกจากนั้นอนุโมทนาบุญกับ พระมหาเถระพระเถระและญาติโยม ศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่ถวายความอุปถัมภ์ ทั้งเป็นการบริจาค ทางบัญชีธนาคารและนำวัสดุเป็นข้าวสารอาหารแห้งมาร่วม สมทบถวายพระสงฆ์จากนี้ไปขอเชิญญาติโยม นะกรวดน้ำรับพร อุทิศส่วนกุศลและตั้งจิตปรารถนาเพื่อความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขสืบต่อไปพระสงฆ์จะให้พรเป็นภาษาบาลีพร้อมกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา วิวันชันตุสัพพะ โค วินัสตุมันเต วันตรายโย สุขี
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน 1,000 รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา